ครับ บ้านสวนที่มานอนเมื่อคืน ฝั่งนี้สิปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหวานไว้แต่กินครับ นี่บ้าน บ่แม่นบ้านดอก เป็นเถียงนา เพิ่นเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซา ข้างล่างไว้เฮ็ดเป็นลานไว้ถ้าเอาสินค้าเกษตร พวกถั่วฝักยาว พวกข้าวโพด พวกหน่อไม้ครับ นี่แนวต้นยาง ปลูกเป็นแถวไว้ ต้นยางนาอายุประมาณ 16-17 ปีนะครับ ซุมที่อยู่ใกล้ๆ หม่องล้างถ้วยล้างชามนี่ มีแต่ต้นบักใหญ่ โอบบ่หุ้ม ซุมนี่บ่ค่อยใหญ่ปานใด เพิ่นปลูกระยะ มีทั้งห่าง มีทั้งชิดครับ เมตรหนึ่ง 2 เมตรก็มี นี่ชิดกัน แถบนี่จะชิดกันหมดเลย ส่วนนี่ป่าถั่วครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งป่าถั่ว นี่ แต่มันบ่ออก บ่ออกเห็ดครับ ต้นยางนา ต้นเหง้าบักใหญ่ คนโอบสิบ่หุ้มแล้ว ซุมบ่ใหญ่ก็มีครับ เนี่ยคือต้นจั่งซี้ ปลูกพร้อมกันกัน น้อยส่ำใดก็น้อยส่ำนั้นอยู่ นี่ครับ ซุมใกล้หม่องล้างถ้วยล้างชาม ใหญ่แฮง โอบบ่หุ้มแล้วสองต้น ยางนาเป็นต้นไม้ที่สูง 15 ถึง 20 บางอันเขาบอกสูงได้ฮอด 50 เมตรก็มีครับ อันนี้อายุอยู่ประมาณ 17 ปี เก็บมาแล้วเพิ่นก็สิมาทำความสะอาดล้าง บ่แม่นล้าง ทำความสะอาดเอาขี้ดินออก
มาเช็ด มาเช็ด
แล้วก็มัด อันนี้กำ 10 บาทบ่
กำ กำละโล กำละโล
กำละโล
จ้า อันนี้กำละ 10 บาทนี่
อันนั้นจั่งกำละ 10 บาท
จ้า
นี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดแบ่งเพื่อที่จะไปส่งร้านได้สะดวกขึ้นครับ
จ้า
เนี่ย ถั่วฝักยาวที่ยายเพิ่นเก็บมาเมื่อกี้ ก็จะมีแผนก
แผนกคัด
คัดทำความสะอาด มัด 10 บาท มัดละโล
คัด
ไปส่งร้านค้า
โลเท่าไหร่
ตอนนี้
ขายข้าวเฮ็ดนาขายข้าวได้
โลละ
โลละ 50ไปส่งร้านค้า
โล 50คือบักถั่วฝักยาว
ไปส่งตลาด
ส่วนใหญ่สิเป็นร้านขายส้มตำหรือร้านผัด
ขายอาหาร
กะเพรา
ขายลาบ ขายก้อย
พวกขายลาบขายก้อยครับ เอาไปกินกับลาบกับก้อย
ส่งตลาดบ่พอ
คัดแยกประเภทหน่วยสั้นหน่วยยาวมันก็จั่งสิขายง่ายสวยนะ มันสิสวย มันถืกน้ำมันสิพอง
ถั่วฝักยาวซุมนี้มันอายุจักปีนั่น เอ๊ย จักเดือนนี่ จั่งออกนี่ ที่ปลูกมา
45 มื้อ
นี่ประมาณ45มื้อครับ
ก็เป็นหน่วยเลย
ถั่วฝักยาวสวยๆเลย อันนี้เพิ่นไปเก็บแต่ตี 2บ่
ตี 2
ว่าได้รีบไปส่งตลาด เขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวขายยามมื้อเช้าครับ
ส่งแม่ค้า
แช่จุ่มน้ำจักหน่อยเช็ดที่มันเปื้อนขี้ดิน
เปื้อนดิน
ปกติสิบ่ให้มันถูกน้ำปานใด
บ่ให้มัน
มันสิบวมเร็วว่าซั้น
มันสิพองเร็ว
มันสิพอง สั่วสิขายออกเบิดมันสิพองเกินไปมันสิบ่กรอบ เนื้อมันสิบ่กรอบครับ อันนี้พันธุ์อิหยังเกาะ
ลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง2
จ้ะ
มันจะมีลำน้ำพอง1ลำน้ำพอง2บ่
จ้ะ ลำน้ำพองลำน้ำชีก็สิออกหน่วยสีขาวนวลเนื้อก็สิหวาน
มันสิฝักใหญ่แหน่
สิฝักใหญ่ฝักยาว
อันใดที่มัน
แล้วมันก็สิหวานเหมาะสำหรับกินเป็นผักสำหรับตำ
เขียวๆน้อยๆบ่
เขียวๆนั่น
แข็งๆน่ะบ่ค่อยแซ่บ
อันนั้นพิจิตร
อันนั้นพิจิตรแม่นบ่
สำหรับผัดสำหรับแม่ค้าที่ผัดเฮ็ดกับข้าว
ครับ
เป็นผัดพริกแกงผักหยังซี้นะอันนั้นสิเหมาะมันสิเนื้อมันสิบ่เละเนื้อมันสิแน่น
คันตำต้องซุมนี่ลำน้ำพองลำน้ำชี
ถ้าตำนี่สิแถวนี้เขาสินิยมถั่วหมู่นี้
เออ เคยเอาไอ้พิจิตรไปตำแล้วมันตำบ่แซ่บ
แม่น
มันลูกน้อยมันเละ เอ๊ย มันอันนี้มันแข็ง
ที่แม่ใหญ่สิงห์เลาว่าอันขายบ่ออกนั่นลูกสั่งอันบ่รู้เนาะ
อันนี้มีออเดอร์แล้วแม่นบ่หรือบ่ทันได้มี
มีออเดอร์แล้วนี่
ทั้งหมดนี่คือ
แม่น
มีออเดอร์ ส่วนใหญ่สิเป็นร้านหยัง ร้านส้มตำ
ร้าน
หรือร้านกับข้าว
แม่ค้ากับข้าวร้านขายผักขายหยังอะนะ
นี่ครับ ลูก
ร้านขายของชำ
สวยๆอวบๆกำลังตำพอดีกินเลยเนี่ย
บ่ให้พ่อจอมยุทธไปเก็บเพราะว่าเลาใส่แว่นตาหน่วยใดก็ใหญ่ไปหมด
<laughs>
วันนี้มันก็ บ่พอดีแม่นบ่
45 วัน ปลูก ได้กิน เก็บไปอีกจักเดือนบัด ประมาณเดือน
ถ้าดูดี ดูแลดีๆ ก็ประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
ให้น้ำให้ปุ๋ย ไปเรื่อยๆ ทุกวัน เก็บทุกวัน 2 เดือน
เก็บทุกวัน เช้าแลงบ่ หรือเก็บยามมื้อเช้าอย่างเดียวพอ
ยามมื้อเช้าเทื่อเดียว
มันออกเร็วปานนั้นเนาะ
ออกเร็ว ถ้าเว้นมื้อบ่ได้ ของแก่ถิ่มเลย